กระผมอดิศรเพียงเกษครับ เห็นคุณแรมโบ้อีสาน ออกมาสาธยาย คล้ายๆแก้ตัว เกี่ยวกับคลิปที่พูดกับคุณจุลีพรสินธุไพ ซึ่งทั้งสองคนยอมรับว่าเป็นเสียงของตนเองเกี่ยวข้องกับหวยเกี่ยวกับลอตเตอรี่เกี่ยวกับเงิน15 ล้านที่ใช้ในการเลือกตั้งอะไรทำนองนั้นครับ ออกมาสาธยายซะยาวเหยียดเลยครับ ผมว่าอย่ามาแก้ตัวเลย <laughs> สังคมเขาไม่เชื่อคุณไปแล้วครับ สังคมบอกว่าคุณเอาตำแหน่งหน้าที่ไปทำในสิ่งที่ไม่ชอบหรือเปล่าต้องพิจารณาตนเองครับ สิ่งไหนที่ไม่ดีสิ่งไหนที่ประชาชนขยะแขยงก็อย่าได้ทำเลย เพราะผมดูสำรวจความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนตามที่ไปพบไปพูดคุยเขาเกลียดคุณแรมโบ้อย่างยิ่งครับเกลียดคุณแรมโบ้เนี่ยอาจจะมากกว่าหรือเท่ากับคนเกลียดประยุทธ์จันทร์โอชา เขาต้องการให้คนมีจุดยืนในทางการเมืองไม่ใช่ว่าทรยศหักหลังอกตัญญูเป็นลูกทรพีฆ่าพ่อทรพาอะไรทำนองนั้นครับ ผมว่านักการเมืองของเราต้องประพฤติตนอยู่ในศีลกินในธรรมมิใช่มาแก้ตัวไปวันๆมิใช่ไปยกย่องพวกสืบทอดอำนาจพวกรัฐประหารคุณแรมโบ้ไม่มีที่อยู่แล้วครับยังไงผมเสียดายนะครับผมเป็นคนตั้งชื่อแรมโบ้ให้แก่คุณเองผมเสียดายจริงๆว่าผมมองคนผิดมากผมมอง ตอนที่ผมตั้งชื่อคุณแรมโบ้ให้แก่คุณนั้นผมเห็นว่าคุณเป็นนักต่อสู้ที่ดีแต่เดี๋ยวนี้ ความเป็นนักต่อสู้ความเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของฝ่ายประชาธิปไตยมันหมดจากความรู้สึกมันหมดในตัวคุณจริงๆนะครับเสียดายฉายาแรมโบ้ที่ผมตั้งให้ กลับบ้านเถอะลูกเอาปิ๊กคลุมหัวนะครับอย่าไปพูดกับใครอย่าไป เล่นการบ้านการเมืองเขาไม่เชื่อคุณอีกแล้วครับคนที่เคยทำความผิดคนทรยศคนหักหลังอะไรทำนองนี้นะครับผมก็ไม่อยากได้ยินหรอกจะทำคุณงามความดีให้คนเชื่อถืออีกยากครับยากอมโบสมาพูดเขายังไม่เชื่อเลยครับอมโบสมาพูดเขายังไม่เชื่อผมก็ยังงงว่าประยุทธ์จันทร์โอชาใช้คนลักษณะอย่างนี้มาแก้ปัญหาหวยแพงได้อย่างไรทั้งที่ไขว่หาสิ่งที่ในคลิปพูดนะครับไขว่หาเรื่อง ลอตเตอรี่มีคนวิ่งเต้นอะไรทำนองนี้ครับผมคิดว่ากลับบ้านเถอะลูกกลับบ้านเถอะอย่างน้อยก็ยังมีญาติพี่น้องอยู่แถวบ้านคุณอยู่บ้างพอให้ความเคารพนับถือคุณแต่ว่าคนกรุงเทพและคนทั่วไปเขาเกลียดคุณยังกะขี้ครับ